สวัสดีครับผม Z.tatyo ครับ แล้ววันนี้เรามาที่ The 9 วันนี้เรามาเจอกับ dinosaur ครับที่ Dinosaur Adventure ครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง โอเค นี่แหละครับ นี่เป็นที่แรกคือที่ขุดฟอสซิล มัน baby เพราะดูจากรองเท้ามันก็ baby นี่น่าจะเป็นที่อุปกรณ์ขุด เป็นแว่นตานะครับ ตรงนั้นที่เป็น ร่องที่เป็นทางเข้านี่คือเขาวงกต ไดโนเสาร์เขาจะวิ่งไล่เราในยุคเหมือนในยุคจูราสสิกแล้วเราก็ต้องวิ่งหนีนะครับ จริงๆทางเข้ามันอยู่ทางนั้นนะเนี่ย เฮ้ยนี่มันเพลง Dinosaur Master นี่นะ เออเจ๋งดี และนี่คือบรรยากาศรอบๆงานครับ นั่นก็จะเป็นร้านไอโมวัตโกนนะครับ นั่นร้านขายของต่างๆ นี่คือที่ขุด นะครับ นี่ครับเรา ลองกดจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าด้านหน้าจะเป็นยังไง นะครับ นี่คือไดโนเสาร์ยักษ์ ตัวที่เรียกได้ว่าสูงโคตรๆทำโดยการเป่าลมนะครับ นี่จะเป็น ฟอสซิลแป๊บนึงเดียว นี่คือฟอสซิลของไดโนเสาร์ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมขายของของฟอสซิลไดโนเสาร์ทั้งหมดนะครับ ใครอยากมาก็ติดต่อได้ ทั้งหมดนี้อยู่ที่ The 9 นะครับ และผมก็ต้องขอโทษที่อาจจะมีเสียงรบกวนเพราะว่าที่นี่เสียงดังมาก โอเค ได้เวลากลับบ้านไปนอนแล้วนะครับ โอเค จบ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าและอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ